สวัสดีครับช่องเชฟพง FINLAND นะครับวันนี้ จะพา มาชมไทยออคิดครับเราก็ ปิดแล้วครับสาขานี้ ย้ายที่ใหม่ครับ เปิดมานาน เข้าปีที่ห้าหรือปีที่หกนี่แหละครับ สถานการณ์โควิด ก็สู้มา สุดท้ายก็ต้อง ถอยครับ หาทำเลใหม่ครับ นะครับร้านอาหารไทยออคิดเปิดมาปีที่ห้าใช่ไหมครับเนี่ย ก็หมดสัญญาครับ ตอนนี้ก็จะย้าย ของไปเก็บ แล้วก็หาทำเลใหม่ครับ Thai Orchid Itäkeskus ยังไม่ปิดนานนะครับต้องรอสถานที่ใหม่ Coming soon สถานที่ใหม่ครับ นี่ที่เก่าก็ต้องทยอยเก็บของ เป็นในห้างนะครับ นี่ครับ ตู้เย็นพวกอะไรของเก่าก็ขายให้ครับ เจ้าของกิจการเขาก็มาซื้อต่อ
Vähän erilainen
เอาไปล้างในห้องน้ำเอาไปเอามันเป็นตำนานเอาไปล้างในห้องน้ำมันนะ
อะไรก็ได้ บอกให้รู้นะครับ เราไม่ได้เจ๊งนะครับเราแค่หมดสัญญาครับผม
เราไม่ได้เจ๊งครับเรามาปิดตำนานครับ
ไข่ก็ขายครับไข่ห้าฟองสองห้าฟองสองครับ ทันทีทันใดนะครับ รีบมา
ไอ้
ห้าฟองสองครับห้าฟองสอง
ข้าน่ะกับมันเลงเหรอจะตู้เย็นตู้เย็นบูโรจิอักเสบตายเว้ย
อย่าลีลาเดตูทอดนี่เดี๋ยวซอยเลยได้นี่
โรนัลโดหมดสัญญาแล้ว เราต้องย้ายไปที่
บักสีมาเอาตอนนี้มาเอาเมนี่
สเปน
อันนี้มันวัดมันวัดอยู่ไอ้ว่ามันสีทับนานว่าผู้ล่างย่างดีเด้อเมื่อวานเสียให้บักสะอาดเยี่ยม
หม้อ
นี่ครับ
ยังไม่ได้ล้าง ถ้าซื้อตอนนี้ไม่ล้างอีกเอาไปล้างอีก
ก็กว้างขวางดีครับร้านนี้แต่ก็
ไม่เมาก่อนนะก็เลยว่าท่านได้ล้างนะ
หมดสัญญาครับ เขาไม่ต่อ
ไปก็
แล้วก็ต้องหาที่ใหม่ครับ
เงื่อนยังไงเอาเขา
เอาอีนี้
โอเค
ไปล้างในห้องน้ำซะ
ถือไปเลย
ไอ้นึงผัดใส่แค่แค่กิน
ไปตรงไงนะ ลุงหิงลุงหิง
ว่าที่เนี่ยที่อยู่ใกล้เคียงเดี๋ยว เราใกล้เคียงแล้วก็ฟังได้ก็ ที่ขี่หน้าแบบแล้วแต่พูดกันหน่อยพูดปล่อยไป
พอเบิ้งเดี๋ยวเขา
บ้านบ้านนั่นน่ะ
มามา
เขาขายกันแล้วนะเขาถือบอกไป
ขายหมดแล้ว เออ ขายใครอีกแล้วมือเศร้าลงไปไม่ขายใครเสือเลยผมเป็นคนโจเบานะ
เขาขายหมดแล้ว
บอกหน้าบอกว่าพี่เขาขายให้หมดแล้วเอางามใส่แล้วขายนะ
ประกาศขายขายป้ายเลทร้านเด็ก
เดี๋ยว ขายประตูขายตู้เย็น ขายกุ๊กเฮ้ยกุ๊กซูจิมันเข้ามาก่อน
ที่นี่ มีทุกอย่างนะครับ
จะไปซื้อบุหรี่
ถึงไม่ใช่เมอร์รี่คิงก็มีทุกสิ่งให้คุณเลือกนะครับ ถ้าใครสนใจที่ร้านไทยฮอกิจนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่าง ขายหมดครับ
ตัวเขาเขามาผมมีของ
มีครับตอนนี้มีเตาไฟฟ้านะครับ มาเร็วได้เร็วครับลดราคา ตอนนี้ตั้งราคาเท่าไหร่
ตู้ซูชิ
ซูชิด้วยแล้วก็ตู้ซูชินะครับ
เอ่อทั้งเตาไฟฟ้าตู้ชูชิ ถ้าใครมาเอาไปเลยพันหนึ่ง
เอาเร็ว
สองอย่างหนึ่งพันถ้าอย่างเดียวเตาเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย
อันนี้
อันนี้อย่างเจ็ดร้อย
อันนี้ก็เจ็ดร้อย
เอาสองอย่างพัน
สองอย่างโปรโมชั่นพันเดียวครับ
แถมกุ๊กที่
พันเดียว รีบมารีบไวครับ อันนี้เป็นตู้เย็นนะครับ ตู้เย็น
เงินสดเงินสด
เก็บได้ทั้งของสด
ไปเล่นตู้ครับ
ทุกอย่างทุกอย่างนะครับ
ให้พี่พงษ์
ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ปลานะครับ หมูเนื้อไก่ได้หมดนะครับ สามารถทำโชว์แล้วให้แขก
มันไม่จำเป็นต้องใส่ซูชิ
ครับได้ทุกอย่างคุณโชว์เนื้อเสร็จแล้วให้แขกเลือกแล้วสั่งกุ๊กทำกับข้าวได้เลยครับ
เออ
นี่คุณสามารถเลือกเอาใส่เนื้อโชว์แล้วให้แขกเลือกได้เลยนะครับเจ๋งไดเลยสองขวดแล้ว
ไปเอาไปตัว ของแรงก็ของแรง
ไม่มีแรงๆเลย
ยังไม่ไปบอกพี่พงษ์มานี่มานี่เออ
ไปแล้ว
เอาไปนี่มานี่
ไปเล็ก
นี่ครับ โล่งแล้วครับ ขายหมดแล้วครับ หลังจากที่เราไม่ต่อสัญญาที่นี่ครับ
ยังมีอยู่
ยังมียังมีทุกอย่าง
ไปห้องที่ใส่ล่ะ
มา
รางสปอตไลท์ทุกอย่างเหลือเหลือ
ทุกอย่างรางคงรางไฟ
รางคงรางไฟ
เราเหมาให้หมดเลยครับ
ถ้าใครมาเอาทุกอย่างรวมกันโอเค ทั้งโคมไฟสปอตไลท์รางไฟโอเคสองพันถ้วน
เหมาทุกตัวแค่สปอตไลท์นี่เท่าไหร่ยี่สิบกว่าตัวสามสิบกว่าเนี่ย
ใช่ สปอตไลท์แพงเด้อรางไฟอ่ะ
เนี่ยนะ
โอ้ได้
รางไฟข้างบนน่ะ
อ่า
หมดเลย
โอ้เกือบสามสามสิบตัวนะครับนี่สปอตไลท์เนี่ย สองพันทั้งโคมไฟสปอตไลท์
แกะเองมาแกะเองมาเอาเอง
แกะเองเลยครับ
มาเอาเอาช่างมาแกะเองให้เลย
กระบอกนี่เป็นแหละทายซื้อๆ
ไม่ ไอ้เมื่อกี้มนต์ดำ
อ่ะอ่ะอ่ะนี่เออเออ
เก็บของครับ
โอเค
มนต์ดำคนมองแหวนเอาไปไว้ไหนอะ
บางส่วนก็ต้องขาย
Ei, sama, mutta sun pitää laittaa ensin. Joo, kyllä.
นี่ไงเอาไปใส่นี่พี่เก่ง
นี่ครับที่เหลือก็เป็นโคมไฟก็
เอาแก้วหมดมาลอกเลยเนี่ย
ยังไม่ได้ขายครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ
โยแก้วหมดได้กี่โย ใส่ได้ โย โย
จากร้านอาหารที่เปิดมา
นั่นแหละ
ห้าหก ปี
ได้ สลับขาสลับขา
ก็ต้องหาทำเลใหม่ครับ ตาม
สลับขาพี่สาสลับขา
สภาพเศรษฐกิจ
โย เอาอย่าหมุนคนละข้าง
โคโรนา ที่ FINLAND ครับ
Joo.
เป็นหน้าที่ของช่างไฟ เออนี่มีคนซื้ออย่างคะ
มีมีหมดแล้วแพ็ค
แล้ว
มีหมดแล้ว
เราต้องรื้อเขาแล้วเขามารื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะรื้อให้เดี๋ยวเราเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวได้
ขายได้ทุกอย่างเลย
เดี๋ยวพักกันนะเดี๋ยวเอาตรงนี้ออกมาอยู่ใต้นี้เราก็เอาออกไปก็ยุติแล้ว แล้วตู้เย็นนั่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ให้เหลือโต๊ะบุฟเฟ่โล่งไว้
โย
แล้วตอนนี้ถ้าคนมันมาดูไงเรามีเวลาถึงวันที่สามสิบ ถ้าคนถ้าคนไม่มาถึงวันที่สามสิบก็ต้องให้ช่างอีแต่ที่เขามาทำรื้อออกทิ้งขยะให้หมด
ก็รถมันจอดอยู่ข้างล่างอยู่แล้วไง
แต่อยากจะขายมากกว่าเพราะว่ามันมันต้องใช้เวลา
แหลกเย็นมันใช้ได้นะ
เล็กๆแล้วเล็กๆอยากเย็นเราเก็บไว้เองนะ เผื่อไป ทำเป็นโต๊ะสลัดเล็กๆ
บอกให้มารีวิวขายโคม
ขนของไปก่อนขยะทิ้งมาเคลียร์มืออื่น
เออกับสั่นมากเลยครับ ไอ้
โอ้ยเพื่อนสลัดครับกู สลัดครับ
เฮ้ย
อะไรพี่
เสียงเลย
สมุดก็ได้
เอาใส่ไปเลย มันมีนิดเดียวเลยพี่พี่เอากล่องมาทำไมไปพิมพ์
เอาถ้าถุงเอาถ้าถุง
เออเอาแต่มันนี่แหละ เราไม่ได้ครับ
ฮะ
เราไม่